ากน้ำที่เคารพรักทุกท่านนะครับ รู้สึกดีใจมากนะฮะเห็นพี่น้องหนาตากันขึ้นทุกวันทุกวัน นี่คือภารกิจ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะถ้าเราไม่มา พี่น้องครับ อย่าไปคิดนะว่า ภารกิจนี้ไม่ใช่ของพวกท่าน นี่คือภารกิจที่สำคัญนะครับเพราะเราเป็นคนไทยเราจะต้องปกป้องประชาธิปไตยของพวกเรา หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงก็คือสิทธิ์และอำนาจของท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใช่ไหม เพราะว่าถ้าพูดถึงว่า สิทธิ์และเสียงของท่านอำนาจ แต่เราเป็นเจ้าของประเทศชาติแต่มันใช้วิธีการ ในการที่จะผ่อนถ่าย หรือเลือกตัวแทนของพวกเราเข้าไปบริหาร เลือกนายก เลือกสสเข้าไปนี่แหละครับเขาเรียกว่าเรียกตัวแทนของพวกเราเข้าไป พอเลือกสสตัวสสก็จะต้องไปเลือก นายกอีกทีหนึ่งนายกก็จะมีการฟอร์มรัฐมนตรีฟอร์มรัฐบาลรู้ว่าใครมีประสบการณ์ในการที่จะทำงานด้านไหนอย่างคนนั้นเก่งเศรษฐศาสตร์เก่งเศรษฐศาสตร์ในการค้าขายเขาก็จะให้บริหาร เรื่อง การคลังหรือไม่ก็จะให้ไปประจำการค้าการขายก็ไปให้ไปประจำกระทรวงพาณิชย์ แต่ถ้าเก่งในเรื่องการปกครอง วิชารัฐศาสตร์ก็ให้ไปดูแลกระทรวงมหาดไทย แต่ถ้าเก่งในการที่จะ ดูแลควบคุมกำลังพลต่างๆ ก็ต้องบอกได้เลยว่าให้ควบคุมดูแลทั้งกรมตำรวจและก็ทั้งสายที่กระทรวงกลาโหมด้วยอะไรประเภทนี้นี่คืออำนาจสายในการที่จะทำงาน พี่น้องที่เคารพครับผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ทำไม ทุกวันนี้ถึงมีคนที่เกลียด นะครับ พระท่านนายกทักษิณและเลยเถิดมาจนถึงนายกยิ่งลักษณ์ โดยเฉพาะนักวิชาการพี่น้องครับ ตั้งแต่ที่ท่านนายกทักษิณมาทำงาน นักวิชาการที่มันเป็นธรรมเนียม วัฒนธรรมที่มันปฏิบัติเนี่ยมันชอบที่จะเข้าชื่อนะ ชอบที่จะร้อนวิชาและอวดตัวเอง นักวิชาการในมหาลัยธรรมศาสตร์บ้างจุฬาบ้างมหาลัยที่ดังๆมหาลัยศรีปทุมอะไรเยอะแยะไปหมด เป็นร้อยกว่าคน เสร็จแล้วก็จะมีการส่งแนวความคิดหรือว่าไอเดียเหล่านี้ concept เหล่านี้ส่งไปที่รัฐบาลและมีการเสนอแนะรัฐบาลว่าสมควรที่ว่ารัฐบาลจะต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ ทีนี้มันเป็นเคยเป็นอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ รัฐบาลคนที่ ความรู้อาจจะต่ำประสบการณ์อาจจะน้อย พี่น้องครับอย่างเช่นรัฐบาลบรรหารหรือรัฐบาลชวนหลีกภัยอย่างนี้เป็นต้น พอคณาจารย์กลุ่มคณาจารย์วิจารณ์ไปปุ๊บ มันจะทำให้รัฐบาลเสียรังวัด ก็จะเกิดการที่ว่าคนก็จะมองว่าเฮ้ยรัฐบาลมีประสบการณ์หรือเปล่าเฮ้ยไหวหรือเปล่าบริหารประเทศชาติบ้านเมืองไหวหรือเปล่า เสร็จแล้วเป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องครับ รัฐบาลทุกรัฐบาลที่เจอสภาวะอย่างนี้นั้นเจอครูบาอาจารย์ชอบมาสอดแทรกทางการเมือง มีการที่จะ มีการเรียกร้องหรือพยายามเสนอแนะอย่างโน้นอย่างนี้ผ่านรัฐบาล นะฮะเหมือนกับจะสอนงานรัฐบาลว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าไม่ทำเดี๋ยวบ้านเมืองก็จะเสียหาย พี่น้องครับ เขาแก้วิธีปัญหาอย่างนี้ได้ยังไง เขาแก้วิธีอย่างนี้ด้วยการที่ว่า ส่งคนพิเศษเข้าไป เอาเงินไปให้เอางบประมาณไปให้เอาครูบาอาจารย์เอาไปแบ่งกัน แล้วปิดปากเงียบไปซะเงียบไปซะห้ามวิจารณ์รัฐบาล มันทำอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านมา แต่เผอิญไอ้พวกนักวิชาการเหล่านี้มันเคยตีกินอย่างนี้กับทุกรัฐบาลที่ผ่านมาครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่พอมาเจอคนอย่างพระท่านนายกทักษิณ เขาก็จบด็อกเตอร์จบปริญญาเอกใช่ไหมพี่น้องครับ และเขาก็มีความรู้มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจของเขาจนประสบผลสำเร็จและรวยเป็นเศรษฐีเลยใช่ไหมพี่น้องครับ เขาถึงมาเล่นการเมือง ปรากฏว่ากลุ่มคณาจารย์เหล่านี้มีการส่งแบบเดียวกันแนวความคิดที่จะ ไปสอนงานรัฐบาลไปเสนอแนะต่างๆนานา ปรากฏว่าหงายหลังปึ้งเลยครับพี่น้องครับเพราะอะไรเพราะว่าพระท่านนายกทักษิณ เลยมีการตอบโต้ชี้แจงทันทีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พอเจอคำแนะนำจากกลุ่มคณาจารย์เหล่านั้นพี่น้องครับ ท่านนายกทักษิณว่ายังไง ท่านนายกทักษิณบอกว่าขอบพระคุณมากครับท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้มีเสนอแนะแนวความคิดต่างๆมาให้รัฐบาลเพื่อให้เกิดการบริหารประเทศชาติอย่างนั้นอย่างนี้ผมขอขอบคุณในจิต ความเป็นที่เรียกว่ามุ่งหวังต่อประเทศชาติหวังดีต่อสังคม พี่น้องครับ แล้วท่านนายกทักษิณก็บอกว่า แต่ผมต้องขออภัยด้วย นะถ้าหากว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นนะถ้าหากว่าผมจะทำลงไปแล้ว มันจำเป็นที่จะต้องใช้แนวความคิดของผมผมก็ต้องใช้นะ แต่ว่าแนวความคิดของพวกท่านควรเก็บไว้ก่อน ขอให้พวกท่านกลับไปสอนลูกศิษย์ลูกหาให้มันเจริญเติบโตให้มันเป็นเรียกว่าแหล่งศัพท์วิชาการโดยตรงสอนลูกศิษย์ลูกหาให้เก่งมากๆเก่งมากๆและประเทศชาติจะได้มีพลเมืองมีทรัพยากรทางภูมิปัญญาได้มากที่สุดใช่ไหมพี่น้องครับ ปรากฏว่าพี่น้องครับท่านนายกทักษิณก็ยังมาเน้นอีกว่า ขอให้ผมใช้แนวความคิดความรู้ของผมบ้างประสบการณ์ของผมบ้างผมจะนำรัตนาวาให้ประสบผลสำเร็จ และจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองแน่นอนขอให้ผมใช้แนวทฤษฎีของผมและประสบการณ์ของผมมาทำงานให้ประเทศชาติเถอะครูบาอาจารย์ขอให้ไว้วางใจได้เท่านั้นเองกลุ่มคณาจารย์ต่างๆพี่น้องครับปรากฏว่าหน้าหงายหลังตึงเลยหน้าแตกยับเยินหมอไม่รับเย็บเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ต้องตบมือให้กับท่านนายกทักษิณหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลุ่มครูบาอาจารย์เลยไม่พอใจท่านนายกทักษิณนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถึงขนาดมีการเริ่มมาเรื่อยๆมีการเรียกร้องนายกมาตราเกตให้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหลังจากที่ ขับไล่ท่านนายกทักษิณออกไปแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ นี่คือสาเหตุของกลุ่มคณาจารย์ที่ไม่ชอบท่านนายกทักษิณและนำมาสู่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยวันนี้ผมมีเวลาน้อยที่จะมากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องพูดคุยทางการเมืองแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ทางเวทีนะทางแกนนำท่านบอกว่าวันนี้จะให้มีภาคบันเทิงเข้ามาแทรกอยู่เยอะเพื่อจะให้พี่น้องสนับสนุน เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ผ่อนคลายได้มีความสนุกสนานนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและก็เอาไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ตบ